ตรงนี้เพื่อนสร้างไว้แล้วนะครับ ดูเป็นที่ที่เหมาะนะครับในการอยู่อาศัยทุกคน นั่นบ้านใครครับนั่น <laughs> อยู่ใกล้เมืองแล้วก็มีร้านขายของอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขั้นต่อไปผมสร้างบังเกอร์ทุกคน ปิดข้างหน้าก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็กำแพงด้านนี้ปิดให้สนิทเหมือนกันนะครับ อุ้ย มันมาแล้วทุกคน <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ ตาโผล่เพื่อน ดูเหมือนว่ามีเสียงข้างนอกนะทุกคน โอ้โห ข้างนอกมืดมาก โคตรมืดทุกคน ปิดปิด อย่าให้เหลือนะครับ บังเกอร์ทุกคนเนี่ย โอเค ใช้ได้อยู่นะครับ เช้าแล้ววะ โอเค เปิดประตูออกไป เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เอ้ย อย่าจ้องซีเข้ามา โอเค ฆ่าเขาก่อนทุกคน โอเค ตายไปซะ เดี๋ยวต้องออกไปเคลียร์เขารอบบ้านก่อนทุกคน เยอะไหม โอ้โห เยอะ เยอะซะด้วยเพื่อน ล่อเขามาก่อนนะ นี่ ตายไปซะ เหลืออีกสองตัวมานี่เพื่อน เหลืออีกตัวเดียว ตาย <laughs> GG ทุกคน เราต้องทำการบล็อกประตูเขาก่อนนะครับ ประตูมันจะได้ปิดเปิดยากนะครับ ประตูดิ้น ดิ้นออกข้างนอกด้วย แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน บล็อกข้างนอกก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นซุ้มนะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่มันจะค่ำคือผมต้องหาของก่อนนะทุกคน ผมอยากได้ตะเกียงว่ะ บ้านหลังนี้มีหรือเปล่านะ มีตะเกียงไหมเพื่อน เชฟไม่มีนะ อุ้ย มียา ทำไมยาเยอะจังเนี่ยเพื่อน ของดี โอเค เราใช้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมปิดหน้าต่างก่อนครับ อุ้ย ดวงอาทิตย์มันจะตกแล้ว แป๊บเดียวเอง แค่นี้น่าจะปิดอยู่มะทุกคน แล้วก็ข้างหน้านะครับ โอ้ ข้างหน้านี่คือต้องปิดเยอะๆเลยนะครับ เร่งมือนิดนึง <laughs> มันมืดแล้ว มันมืดแล้ว โอ้โห ดูดิ ข้างนอกมืดสนิทเลยทุกคน เอาตะเกียงมาวางไว้ข้างหน้าทุกคน ถึงจะได้มองเห็นนะครับ กันได้นิดนึงก็ยิ่งดีนะครับ ประมาณนี้แหละ อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว <laughs> มาแล้วเพื่อน ปิด ปิด อุ้ย อย่าเปิดสิ ประตูอย่าดิ้นสิ ประตูมันดิ้น <laughs> ประตูมันดิ้นดูดิ มันจะปิดนะเพื่อน เอ็งอย่าปิดประตูนะ โอเค มันเข้ามาแล้วเพื่อน เฮ้ย มานี่ โอเค เดี๋ยวฆ่าเขาก่อนนะครับ ข้อดีของการบล็อกประตูแบบนี้คือเขาเข้ามาไม่ได้ทุกคนดูดิ เขาเข้ามาแล้วเขาก็ติดนะครับ ติดแล้วเราก็ฆ่าได้แบบง่ายๆเลยนะทุกคน โอเคเพื่อน <laughs> ผ่านไปอีกวันแบบ easy สบายๆเนี่ย ผมว่ามันง่ายเกินไปนะเว้ยเนี่ย ใช่ไหม ในระหว่างที่เช้าเนี่ยคือหาของก่อนนะครับ เข้ามาบ้านหลังเดิมทุกคน open อุ้ย เฮ้ยไปดิ ตี อุ้ย เดี๋ยวเพื่อน อุ๊ย เข้ามานี่อย่าหนีสิ ตี ตายไปซะ เฮ้ย สวัสดีเบน นายยืนทำไมอยู่ตรงเนี้ยนะ เห็นไหม มานี่ เดี๋ยว เขาขี้อายจังครับ นายดูขี้อายอย่างเพื่อน ชิบหายแล้ว เดี๋ยวจุกรอบต้นไม้ก่อนนะ ดีที่มียานะทุกคน เสียยาไปตั้งหนึ่งอันนะเพื่อน โอเค เอาไปขายได้นะครับ อันละแค่ 1 เหรียญเองนะเพื่อน ดูตรงนั้นเลยทุกคน เพื่อนเขาไปรวมกันตรงนั้นหมดแล้วนะ เพื่อนกำลังเกิดสงครามอยู่นะ ขอให้โชคดีนะเพื่อน นี่แหละคือข้อดีของการอยู่คนเดียวทุกคน เอาไว้ตรงนี้อีกสักอันนะครับ แล้วผมต้องเข้ามาเสริมหลังคาทุกคน ข้างบนนะครับ หวังว่าคืนนี้จะไม่เจอบอสนะเพื่อนนะ หลังคานี่คือต้องหนาๆนิดนึงนะทุกคน มันถึงจะได้ปลอดภัยนะครับ
อุ้ย มันมาแล้ว
เชมาแล้ว
เฮ้ย
นั่นเสียงบอสเหรอ
อย่าบอก
ชิบหายเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงบอส โอเค ใช่ไหม ไม่รู้ข้างนอกมืดมาก โอ้โหเยอะ มาเยอะซะด้วย ถ้าบอสมาบ้านเราน่าจะพังแล้วมั้งทุกคนเนี่ย
อุ้ยพังหน้าต่างมาแล้วเพื่อนหลบแป๊บ
โอเค มันจ้องหน้าประตู เฮ้หวัดดี my friend ตายไปซะ คืนนี้ผ่านไปแบบง่ายๆนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน ตรงนี้ยิ่งแคบยิ่งดีนะทุกคน เขาจะได้เข้ามาไม่ได้นะ ให้พอแค่เราเดินออกได้นะ เนี่ยเอาแค่นี้พอทุกคน เดี๋ยวมาฟาร์มที่เดิมนั่นแหละทุกคน ไม่อยากฟาร์มทับกับเพื่อนนะ เฮ้หวัดดี ทำไมดูปลอดภัยจังเนี่ย ทำไมชีวิตทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวโผล่มาจากไหนครับนั่น อ๋อ คือกัดเราไม่โดนเนี่ยนะเมื่อกี้เนี่ยนึกว่ามันจะตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปสำรวจโรงพยาบาลทุกคน มันน่าจะมีของดีนะ มีตัวหนึ่งนะ โอเคก็ถือโอเค โดนกัดไอ้บ้าชิบหายแล้ว โอเค แลกกับแสลงมามันคุ้มหรือเปล่าเนี่ย <laughs> วันนี้คุ้มเลย โอ้ข้างบนมีตัวหนึ่งนะ เนี่ย
โอเค
ตายไปซะ อุ้ยมียาทุกคน ยาไปขายน่าจะราคา10 เหรียญนะทุกคน ใช้เลยแล้วกันนะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะทุกคน มีของแค่เนี้ย ฟาร์มแถวบ้านยังได้เยอะกว่านะ เดี๋ยวขอไม่ขายก่อนทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน นายกำลังจะตาย <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อยาเลยเพื่อน ขายให้หมดทุกคน โอเค ถือว่าเพื่อนปิดดีอยู่นะเพื่อน ผมได้ยินเสียงว่ะทุกคน ดีไม่มาหาเราทุกคนดูดิ ตรงนั้นกำลังเกิดสงครามนะ <laughs> ตรงที่เราสบายสุดแล้วมั้งทุกคนเพื่อน เพื่อนจะตาย เดี๋ยวล่อเขามาก่อนนะครับ มานี่มานี่มาหาเราเพื่อน โอเค ตายไปซะ ระวังด้วยเด้อมันจ้องแล้วนะ
โอเค เข้าไปซ่อนดีกว่านะ
บอสนี่คือแบบมันน่ากลัวอย่างหนึ่งทุกคนคือมันฆ่าเราทีเดียวตายเลยนะครับ
เราไม่มีสิทธิ์โต้เถียงเนี่ยทุกคน
ผมได้ยินเสียงปืนข้างนอกนะ เฮ้ยสวัสดี โอ้โหเยอะเอ็งมันนี่ <laughs> มันทำลายหน้าต่างไม่พักเลยเพื่อน เขาไม่สนใจผมด้วยนะประเด็นนะ เขาสนใจแค่หน้าต่างนะทุกคน โอเค ตายไปซะ
ตี
เข้าสู่วันที่ 5 ทุกคน เดี๋ยวผมไปสำรวจบ้านเพื่อนก่อนแล้วกันนะอย่าเรียกว่าไปสำรวจเรียกว่าไปปล้นจะดีกว่านะทุกคน มีของให้ปล้นไหมโอ้โหรังหนูเนี่ยนะ โอเค โดนไหมหมดนะ <laughs> แล้วดูบ้านเพื่อนเนี่ย นี่มันรูปอะไรเนี่ย What? เดี๋ยวปิดตรงนี้ให้สวยๆทุกคน โอเค
แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะทุกคนดูดิ
อันนี้ SOS นะทุกคน สัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับ 505 เป็นบ้านเลขที่นะเพื่อน ปืนเอาไปขายนะเพื่อน ได้ราคาดีนะ โอเค 15 เหรียญ ขโมยปืนเพื่อนไปขายนะเพื่อนงง ปืนหาย โอเค วางตะเกียงเยอะๆ เพื่อนเลือดไม่ค่อยเต็มเลยทุกคน โอเคอุ๊ยมีสตีฟ2คน โอเค เขาบุกมาแล้ว วันนี้ไม่มีบอสใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นวันที่ปลอดภัยอีกวันหนึ่งนะ ใช้หมดแล้วทิ้งนะเพื่อน เราจะได้ไปขายนะ โอเค โอเค เคลียร์ทุกคน โอ้โห เพื่อนเพื่อนทำไมแน่นหนาจัง นี่มันบังเกอร์2ชั้นนี่นะ ปลอดภัยจะจัดเลยเนาะ เพื่อนทำงานดีใช้ได้ด้วยเนี่ย ไม่ธรรมดา โอเคเช้าแล้วนะ ต้องออกไปหาของมาขายนะทุกคน ไอ้ลูกชิ้นทำไมมันเยอะจังเนี่ยเพื่อน เดินอยู่เต็มเมืองเลยนะ โอเคเพื่อนสวัสดี ทำไมเขาเลือนแสงด้วยทุกคน แสงหายแล้ว เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เนี่ย ตายไปจ้ะ มีแสลงนะ มีปืนไหมเพื่อน อยากได้ปืนมากกว่านะทุกคน เปิดก่อนไอ้ปูด ตายสวัสดีโรงพยาบาล โอ้ย <laughs> ยิ้มทักทายนะ เดี๋ยวฆ่ามันก่อนนะ โอเค เราโปรเพื่อน เองสู้กับ pro player ไม่ได้หรอกนะ อันนี้เป็นเรดาร์นะ มันจับได้ว่า อุ้ย มีเพื่อนกำลังเดินมาหาเรานะ อุ้ย2เครื่อง อ๋อ อาหารเนี่ยนะ ตายไปซะ อีกตัวหนึ่งนะ ได้มา2อัน อุ้ยเก็บไม่ได้เหรอ โอ้ของเต็มเนี่ยนะทุกคน โอเค ทำไมผมได้ของดีจังเนี่ยวันนี้ ใครมาทำลายสัญญาณเราเนี่ยเพื่อน SOS 505 นะเพื่อน นี่บ้านเลขที่นะ นายเอาไหม อาหารนะ นายไม่เอาเหรอ โอเค เดี๋ยวมาขายของกันให้ทุกคน อุ้ยราคา10เหรียญก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมาสำรวจในเมืองอีกสักรอบนะ อุ้ยตรงนี้ของเยอะจังเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มีตะเกียงอีกอันหนึ่งนะ ผมต้องวางตะเกียงด้านนอกสักอันแล้วกันนะ โอเค แค่นี้ก็มองเห็นได้แบบทั่วถึงนะเพื่อนนะ อันนี้โคตรสว่าง อุ้ย มาเป็นกองทัพ อยู่หลังประตูนี่คือฆ่าได้ทั้งกองทัพเลยทุกคนบอกเลย มากี่ตัวก็ตายเนี่ย ไอ้พวกนี้มันไม่ชอบประตูทุกคน วันนี้ <laughs> ตายไม่กล้ามาเหรอ เนี่ย ตาย เพื่อนอย่าออกไป เดี๋ยวโดนมันกัดนะ โอ้โหมาเยอะซะด้วย ตีจากข้างใต้เลยทุกคน อันนี้เคลียร์ใช่ไหม เฮ้ยพอดี นึกว่าจะมองไม่เห็นเพื่อน เนี่ย อุ้ยโดนกัด เดี๋ยวกินก่อนนะ ดีที่มีช็อกโกแลตนะเว้ย ตรงนี้มีของไหม อุ้ย โอ้โห ของดี ปืนเนี่ยคือราคามันดีทุกคน โอเค เนี่ย โอ้ยิงไม่โดน เกือบตายนะเนี่ย โอ้มียาทุกคน โอเค อู้มียา2อันนะ กินยาก่อนนะ แล้วก็เก็บตรงเนี้ยสวัสดีเพื่อน ฆ่าเขาก่อนนะ
เดี๋ยวกลับมาเก็บของเลยทุกคน
เอาของที่มีอยู่ไปขายก่อนนะ
โอ้โห ราคาดูดิ
ลูกซอง20 ปืนพก15 แล้วก็ยา10 ได้มาเยอะมาก ไปโดต่อนะทุกคน โดแบบสบายใจนะ
ข้างในมีของเยอะมากทุกคนดูดิ
โอเค ต้องฆ่าสักตัว ล่อมาฆ่าทีละตัวนะเพื่อน โอเค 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 เนี่ยตีก่อนนี่ปูด โอเค
อุ้ย โดนหนึ่งที
มีของอะไรบ้างเนี่ย มีโค้ก เห็นเยอะๆนี่คือไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะทุกคน ใกล้ค่ำแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ เฮ้สวัสดี เพื่อนยังซ่อมแซมอยู่เลยทุกคน ซ่อมต่อไปเพื่อน เอาใจช่วยนะ
เข้าสู่ค่ำคืนวันที่7แล้วทุกคน
เอาวะ เข้ามาแล้วทุกคน เดี๋ยวออกมาฆ่าเหมือนเดิมนะ โอเค
อุ้ย
หายไปไหนแล้ว
อุ้ย
ตาย เขาจะฆ่าเพื่อนเราอย่างเดียวเลยทุกคนเนี่ย เขาไม่สนใจผมด้วยนะประเด็นนะ
อุ้ย โอเค
แต่ก็ดีครับ
หมดแล้วทุกคน เหลือตัวเดียวนะ
เฮ้ยมานี่ เข้าไม่ได้ชิบหายเพื่อน
เพื่อนปิดเส้นทาง ปิดเส้นทางเฉย โอเค
ฆ่าตัวนี้ก่อน มานี่เพื่อน ตัวนี้น่าจะฆ่าง่ายๆนะ
อุ้ย มีของดี
เอาว่า เดี๋ยวของไปขายก่อนนะเพื่อน น่าจะได้ราคาดีนะทุกคน โอเค ขายไปให้หมด ยาก็ขายไปเลย <laughs> มันราคาดีทุกคน ตัวนี้มีช็อกโกแลตไหม
2ตัวนะเพื่อน ออกมาตัวนึง
ใจเย็น
ทีละตัว โอเค ทีละตัวเพื่อน
ใจเย็นนะ ขายง่ายๆนะ อันนี้มีไหม ของนะ
อุ้ย มีช็อกโกแลต
ผมอยากไปโรงพยาบาลอีกสักรอบดูก่อน ตรงนี้มันของดีเยอะนะครับ อะไรนะ เพนกวินเหรอ
เพนกวินวิ่งสวายเลยเพื่อน คอนะ ราคาไม่ดีทุกคน มีปืน โอเค
ถือว่าดี ทิ้งแสลงไปนะ ยาอยู่ตรงนี้ทุกคน โดมา เดี๋ยวฆ่าเขาก่อนนะ
มีปืนนี่ OP จัดเลยนะเพื่อน
ยิงให้กระสุนหมดแล้วก็เอาไปขายต่อนะ
ของดีนะนี่
ขายยาให้หมดนะ เหลือแค่ช็อกโกแลตบาร์ก็พอทุกคน โอเค เข้าสู่คืนวันที่8ทุกคน เพื่อนปิดไม่ได้ยา ไม่น่าเพื่อนเกรียน มีคนเกรียน
อุ้ย
โอเค จอมาเพื่อน ช่วยกันเปิดนะ เจฟมันมาแล้ว
อุ้ย เพื่อนปิดเส้นทางลงไปเฉยนะ
อะไรครับเนี่ย
จะไปขายของยังไงเดี๋ยวเพื่อน เจอคนป่วนทุกคน ผมเจอคนป่วนนะ
เจฟมันจะเข้ามาแล้ว
เฮ้ย ระเบิดไป มีตังค์ด้วย เนี่ย มาสิ เออ
เพื่อนปิดแน่นหนามากทุกคนดูดิ เขาออกได้เส้นทางเดียวนะ นี่เป็นการเอาชีวิตรอดที่โคตรป่วนทุกคน
เพื่อนโดนปิด
เดี๋ยวเกลียนช่วยนะเพื่อน เนี่ยปิด โอเคฆ่ามัน ตาย เพื่อนตีไม่โดน เพื่อนตีให้โดนสิเพื่อน โอเค นึกว่าเพื่อนจะโดนงาบหัวซะแล้ว วันที่9ผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรทุกคน อันนี้คือวันที่10แล้วนะ ผมอยู่รอดมาถึง10วันโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอสก็ไม่เจออะไรครับนั่น โอเค
เดี๋ยวออกไปสำรวจโลกกว้างก่อนเนี่ยเพื่อน
คืนที่10นี้คือแบบขอเจอบอสโหดๆนะเพื่อนโอ้โหลูกซองของดี
โอ้ โอเค
โอมโดนกัดโอเคโอเคเกือบตายโอ้นายทำอะไรนะนายจ่อเลย
จ่อไปนะเดี๋ยวมาขายของนะเพื่อน
โอเคขายหมดแล้วกันนะ โอเคโอเค
เฮ้ยเกือบ
ตอนนี้ต้องหายาว่ะทุกคนดูว่าผมจะไม่รอดนะมีเชฟไหมไม่มีสักตัวนะจิบหายแล้วตัวเล็กซะด้วย โอเค
อุ้ยนึกว่าจะตาย
โอเคซื้อยามาก่อนแล้วกันนะจำเป็นต้องซื้อทุกคนผมไม่อยากตายเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะในระหว่างนี้แวะฟาร์มของนะเพื่อนตรงนี้มีปืนด้วยโอเคถือว่าใช้ได้อยู่นะ
นี่เป็นคืนสุดท้ายของเราแล้วทุกคนมาดูกันว่าผมจะรอดไปได้หรือเปล่านี่ของดีซะด้วยนะเพื่อน โอ้โหราคาดีนะ
โอ้โหเพื่อนเพื่อนปิดแน่นหนาจังเนี่ย
ปิดกาจะไม่กันเข้าเลยนะ
โอ้ เจอบอสทุกคน
ผมนี่หลบเลย ผมนี่หลบอย่างไว
เจอบอสวันที่10พอดีทุกคนโอ้โห
เฮ้ยดูป่าเขาดิทุกคน
ยิงไปก็ไม่มีผลนะครับ เราไม่สามารถฆ่าเขาได้ทุกคน
เขาไม่มาเลย เนี่ย ดีที่บ้านเราเนี่ยหนาพอทุกคนไม่งั้นคือแย่อยู่นะ โอเค
มีปัญญาแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะโอ้เขาพังหลังคาแล้ว
อุ้ย
มันเช้าแล้วนะเพื่อนนะนายโผล่จริงเหรอเขาน่าจะไปแล้วทุกคนนี่ไม่น่าเชื่อนะครับในที่สุดผมก็สามารถเอาชีวิตรอดได้ถึง10วันนะทุกคน <laughs> ทีแรกนึกว่าจะไม่เจอบอสนะครับสุดท้ายบอสก็โผล่มาหาเราในวันที่10พอดีทุกคนสำหรับวันนี้ลาก่อนนะทุกคนบ๊ายบายนะครับ